สวัสดีค่ะวันนี้เรามีงานแก้ครึ่งหลังกันนะคะ ลูกค้ามาถึงแล้วค่ะ จริงๆแล้วลูกค้านัดเป็นวันอาทิตย์นะคะ แต่ลูกค้าใจร้อนค่ะอยากแก้อยากเสร็จให้มันเร็วๆนะคะ ลูกค้าวันนี้ออกกะมาเลยค่ะลูกค้าเข้ากะดึก แต่ช่างก็ได้ถามลูกค้าแล้วนะคะว่าออกกะมาแล้วไม่ได้นอนจะไหวหรือเปล่าว่าร่างกายไม่ไหวลูกค้าบอกหนูไหวค่ะหนูอยากเสร็จเร็วๆโอเคช่างก็จัดให้ค่ะ
ทานข้าวยังเอ่ย ยัง
มาถึงก็
หิวข้าวไหม อ๋องั้นเดี๋ยวทายาชา
ทายาชาก่อนเลยนะคะเพื่อไว้ก่อนหนึ่งชั่วโมง ก่อนหน้านี้ลูกค้าก็ได้ทักมาคุยส่งรูปส่งแบบมาให้ดูแล้วนะคะ ว่าพี่หลังหนูเป็นแบบนี้หนูอยากแก้มากเลย ช่างก็ได้ดูรูปงานเก่าของลูกค้าก็สักมามาเป็นเวลาเจ็ดปีแล้วนะคะ เราสามารถแก้ได้ถามลูกค้าว่ามีแบบในใจหรือยังคะว่าอยากได้แบบไหนที่เป็นลายที่จะทับงานเก่านี้ ลูกค้าก็บอกว่าหนูอยากได้แค่ให้มันสวยๆทับงานเก่า ให้มันกลบไปเลยค่ะพี่ไม่ได้ซีเรียสว่าเป็นรูปอะไรอะไรอย่างนี้แหละก็เป็นแนวญี่ปุ่นเหมือนเดิม โอเค แล้วก็ส่งแบบให้ลูกค้าดูคร่าวๆลูกค้าก็บอกว่า พี่จัดให้หนูเลยค่ะ พี่เลือกให้หนูเลยออกแบบให้หนูเลย ช่างก็ได้ทำการหาแบบคิดวิเคราะห์แยกแยะเลยค่ะ เพราะว่างานก็จะมีแถบหนึ่งที่เขาลงสีไปแล้วเนาะมันก็ค่อนข้างดำๆนิดนึงเราก็จะเอาอะไรใส่ดีอะไรอย่างนี้ ก็คิดงานไปได้สักพักหนึ่งนะคะลูกค้าก็ทักอีกพี่คะ อนาคตหนูอะอยากทำเต็มหลังเลยพี่ออกแบบให้หนูได้ไหมคะอ่าโอเคดีเลยค่ะ ช่างจะได้ออกแบบให้ทีเดียวเลยนะคะสำหรับงานนี้แต่ว่า ลูกค้าตกลงขอทำครึ่งหลังก่อนนะคะ เพื่อปิดงานเก่า แต่การออกแบบคือช่างออกแบบให้ทั้งหลังเลยนะคะ ช่างก็หารูปนู้นรูปนี้รูปนั้นมาใส่เพื่อให้ปิดรอยพอดีพอดีกับงานเก่านะคะ เพื่อจะได้แบบถ้าเป็นรูปหน้าเกชานะคะ ถ้าเราจะไปวางทับตรงงานเก่าที่เป็นดำๆมากๆ มันก็ไม่ได้นะคะช่างก็หารูปเกอิชามาหลายรูปมากเลยค่ะ เพื่อมาวางเสร็จสมบูรณ์แล้วก็ได้รูปอย่างตัวอย่างนะคะ ก็รีบส่งให้ลูกค้าดูก่อนเลยค่ะ ไม่ต้องแก้ไขอะไรเลยนะคะ ลูกค้าถูกใจมากลูกค้าบอกโอเคพี่หนูเอารูปนี้เลยค่ะ พอทำแบบเสร็จไม่รอวันนัดหมายจริงแล้วนะคะ ไม่รอวันหยุดค่ะลูกค้ามาก่อน ระหว่างทาครีมชานะคะ ช่างก็ได้ทำการทำแบบไปด้วยนะคะ เพื่อจะลอกลายนะคะ เขาก็ทำการลอกลายวางแบบ เราก็จะวางเลยครึ่งหลังมานิดนึงนะคะ เพราะว่ารูปของเกชามันจะเป็นรูปต่อเนื่องก็ก็เลยลากยาวมาเลยครึ่งหลังหน่อยนะคะ เริ่มสักช่างก็จะเริ่มจะตาลายๆหน่อยนะคะ เพราะว่างานเก่ามีอยู่ข้างหนึ่งมันจะค่อนข้างดำที่เขาลงสีไว้แล้วนะคะอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นเส้นอย่างเดียวก็จะง่ายหน่อยนะคะ ลูกค้าบอกพี่เจ็ดปีแล้วตั้งแต่หนูสักช่วงวัยรุ่นตอนนั้นแบบว่า เส้นเข็มเห็นเพื่อนสักอยากสักบ้างอะไรประมาณนี้มีเยอะนะคะ ที่ช่างเจอนะคะ แต่ดีตรงที่ลูกค้าสักมานานแล้วนะคะ สีก็ค่อนข้างจางไปแล้วว่างนะคะ ลูกค้าบอกว่าเจ็ดปีมาแล้วหนูไม่เคยใส่เสื้อโชว์หลังเลยค่ะพี่ รอบแรกก็เป็นการลงเส้นก่อนนะคะสำหรับวันนี้ เส้นเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในรอบลงสี อี พี หน้านะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสักลายแก้ลายสัก หรือว่าอยากปรึกษาก่อนก็ทักมาสอบถามได้นะคะ สวัสดีค่ะ